ครับกลับมาช่วงสุดท้ายช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะน้องนางแล้วก็น้องไอจะพาไปเที่ยวชมความสวยงามของทะเลนะคะที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นอันดามันตะวันออกเลยทีเดียว
ครับ อืม โอ้โห
สนใจไหม
ต้องเป็นที่จังหวัด
ที่จังหวัดตราดนะคะบรรยากาศที่เกาะกูดนั่นเองแถมที่สำคัญมีบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกน้ำมาให้ชมด้วย
เห็นบอกว่าพระอาทิตย์ตกน้ำเลยเหรอ
ใช่ค่ะดับกันเลยทีเดียวนะคะ
อ้าว
แหม
นะครับเดี๋ยวตามทั้งสองคนไปชมกันนะครับแล้วเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับมีภาคต่อของสกู๊ปตัวนี้มาฝากกันด้วยวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้นะคะ เราสองคนเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พานั่งเรือนะคะ ไปชมบรรยากาศความสวยงามของเกาะ
เกาะกูดนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตราด
ค่ะ ถือได้ว่ามีความสวยงามนะคะ เป็นอันดามันฝั่งตะวันออกเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ ซึ่งเรือที่จะพาเราไปนะคะ จะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วก็ถึงจุดหมายนั่นเองก็ตอนนี้ก็รอไปก่อน
ใช่หลับหลับหลับ
โดยเรือที่เรานั่งข้ามไปเกาะครั้งนี้นะคะ ก็คือเกาะกูดปรินเซสในรอบเวลาเที่ยงครึ่งค่ะ ค่าโดยสารไปกลับคนละเจ็ดร้อยบาท ถือได้ว่าถูกที่สุดสำหรับการเดินทางไปยังเกาะกูดเลยก็ว่าได้ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมเดินทางไปเที่ยวกันค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเกาะกูดโดยสวัสดิภาพ ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงเลยทีเดียว ลงเรือที่ท่าเรืออ่าวสลัด จากนั้นก็ต่อรถสองแถวที่ทางเกาะกูดปรินเซสเตรียมไว้ให้เพื่อเดินทางไปยังที่พักค่ะ ซึ่งวันนี้เราเลือกที่พักตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะกูด ใกล้กับหมู่บ้านประมงคลองมาด ซึ่งถือว่าเป็นประมงเก่าแก่ที่สุดของเกาะค่ะ แต่เมื่อมาถึงที่พักก็เย็นพอดี เลยขอเก็บภาพพระอาทิตย์ตกดินมาฝาก เพราะที่นี่ถือว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยอีกแห่งหนึ่งของเกาะกูด ยิ่งเวลาที่แสงอาทิตย์กระทบกับน้ำทะเล ทำให้ดูสบายตา และรู้สึกเงียบสงบ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าการมาเยือนเกาะกูดครั้งนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่นี่แหละเมืองไทยนำมาฝากกัน แต่ความสนุกและความสวยงามของทะเลบนเกาะกูดยังไม่หมด พรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกบ้าง ต้องคอยติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้นางกับน้องไอ ต้องขอลาไปพร้อมกับความสวยงามของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน และทะเลแสนกว้างไกลนี้ กับเกาะกูด อันดามันแห่งตะวันออกของประเทศไทยค่ะ